สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะคะ วันนี้เราจะพามาแบ่งปันบอนสีราคาเบาๆนะคะ นี่เป็นตู้นี้เลยค่ะ มาดูกันที่ ตัวแรกเลยนะคะ ต้นนี้คือหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิม กระถางสี่แบบนี้มี มีสามต้นในกระถางนะคะ นี่ค่ะ สามต้นในกระถางแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ วันนี้เราเอามาแบ่งให้กระถางละห้าสิบบาทนะคะ วันนี้กระถางละห้าสิบบาท ราคาเบาๆเลยนะคะ ก็จะมีบอนสีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เปิดคลิปกันมาที่หลวงปู่ทิมค่ะ ในกระถางมีสามต้นนะคะ ขอบแดงๆ สีแบบนี้นะคะ กัดสีสวยแน่นอนนะคะ สำหรับหลวงปู่ทิมไซส์นี้นะคะ มีดนี้คือสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นฟอร์มสวยๆเลย แล้วที่สำคัญเลยในกระถางหนึ่งเนี่ย เราใส่ให้ถึงสามต้นเลยนะคะ วันนี้กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ตัวนี้มีจำนวนนะคะ ต่อไปเป็นเจ้าหญิงนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แดดแรงนะคะ นี่นะคะ กระถางนี้คือเจ้าหญิงนะคะ เป็นรูปทรงใบยาวนะคะ สีแดงค่ะ สีแดงเข้มๆเลยนะคะ เป็นบอนทรงคอมแพคนะคะ ไม่ ไม่ได้สูงมากนะ เป็นบอนทรงพุ่มๆนะคะ ก้านไม่ยาวค่ะ แต่ใบดกนะคะ ตัวนี้เจ้าหญิงค่ะ สีแดงเข้มๆสวยมากเลยนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เราแบ่งแค่กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้น เจ้าหญิงฟอร์มนี้จะมีแค่ สองกระถางนะคะ จะยังมีจำนวนไม่เยอะ ดูกันต่อนะคะ ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้น่ารักมากเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ลูกไม้สีชมพูนะคะ ใบค่อนข้างกลมนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ นี่นะคะ ฟอร์มสวยมาก กระถางนี้ลูกไม้นะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ลูกไม้ ต่อไปต้นนี้เป็นวังทองนะคะ เนี่ยค่ะ วังทองกระดูกดำ สีแดงเข้มนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ วังทองค่ะ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น ใช่นางรากสดไหม นางรากสดนะคะ เนี่ยค่ะ นางรากสด อันนี้คือไม่ป้ายแต่ว่าไซส์ใหญ่เลยนะคะ สีแดงค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ นางรากสดค่ะ สีแดงสวยเลยนะคะ กระถางนี้ก็นางรากสดไม่ป้ายเช่นเดียวกันค่ะ กระถางนี้มีสองต้นนะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เรายังมีดาริกามาแบ่งกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ กัดสีสวยแบบนี้เลยนะคะ ดาริกานะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ ดาริกาค่ะ อันนี้เป็นปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารีใบยาวๆค่ะ อันนี้เป็นทรงใบยาวนะคะ กระถางละห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน ปีกกินนารีนะคะ กระถางนี้ก็ดาริกาเช่นเดียวกันนะคะ ดาริกาค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ สนใจโทรมาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดหลอดใหม่ด่างนะคะ เห็นไหมคะ หลอดใหม่ด่างนะคะ เมืองเกาะเกร็ดค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ก็เมืองเกาะเกร็ดเช่นเดียวกันนะคะ ด่างค่ะ กระถางนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ เมืองเกาะเกร็ดด่างนะคะ เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวปิดตู้นี้ก่อนนะตู้นี้นะคะ กระถางนี้เป็นกระบี่นายร้อยค่ะ กระบี่นายร้อยกระถางสี่นิ้วนะคะ ห้าสิบนะคะ กระบี่นายร้อยกระถางสี่นิ้วค่ะ กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทรมาได้เลยค่ะ แล้วเราก็มีบุพเพสันนิวาสนะคะ บุพเพสันนิวาสด่างนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ โตขึ้นเขาจะไอตรงพื้นใบนะคะ เขาจะออกสีแดงนะคะ เป็นสีแดงหม่นๆนะคะ บุพเพสันนิวาสนะคะ ด่างนะคะ กระถางสี่นิ้ว ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ต้นนี้คือปิ่นรัดนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่กัดสีนะคะ แต่ว่ากัดแน่นอนนะ ปิ่นรัดกระถางสี่นิ้วนะคะ ฟอร์มแบบนี้แข็งแรงแล้วนะคะ ปิ่นรัดค่ะ ใครยังไม่มีบอนสีตัวนี้นะคะ เอาไปเลี้ยงได้เลยคือสวยมากนะคะ ปิ่นรัด พอโตแล้วสวยมากจริงๆนะคะ ปิ่นรัดนะคะ ใครยังไม่มีค่ะ กระถางนี้ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เขาจะเริ่มกัดสีเม็ดแดงมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะเป็น จากเม็ดแดง เล็กๆแบบนี้ก็จะเป็นเป็นแดงปืดๆนะคะ เป็นเม็ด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 ขึ้นมาจนเกือบเต็มใบแล้วก็ กระดูก ขาวนะคะ สวยมากนะคะ ตอนโตสำหรับปิ่นรัดนะคะ ใครยังไม่มีนะ แล้วก็วันนี้เราเอามณีล้อมเพชรราคาเบาๆมาแบ่งกันด้วยนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะ ด่างแบบนี้นะคะ วันนี้เราเอามาแบ่งให้ในราคากระถางละ เก้าสิบบาทนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะ ด่างแบบนี้นะคะ มีอยู่ สามกระถางเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ มณีล้อมเพชรค่ะ ผ่าจากแม่ด่างสวยมากนะคะ นี่นะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ เก้าสิบบาท มีสามกระถางเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ใครเอาไปเลี้ยงนะคะ ใครยังไม่ได้อยากได้มณีล้อมเพชรราคาเบาๆนะคะ ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ แล้วก็มีชมพูทวีปค่ะ ชมพูทวีปไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ ป้ายสวยๆ ฟอร์มแข็งแรงกระถางสี่นิ้วแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ชมพูทวีปนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ชมพูทวีปนะคะ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะคะสำหรับชมพูทวีปนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ มีจำนวนนะคะสำหรับชมพูทวีป สนใจโทรมาได้เลยนะคะ เราไปดูต้นต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า ว้าว ตู้นี้ ตู้นี้มีมณีมรกตสวยมากเลยค่ะ ด่างสวยมากเลยนะคะ มณีมรกตค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ มณีมรกตค่ะ มณีมรกตนะคะ นี่ค่ะ กระถางสี่นิ้วนะคะ วันนี้เรามาแบ่งให้ เก้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับมณีมรกตด่างสวยแบบนี้เลยนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะคัดด่างสวยๆให้เลยนะคะ เก้าสิบ บาทนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ มณีมรกต ด่างสวยมาก แล้วก็มีตัวนี้อึ่งสยามค่ะ อึ่งสยามกระถางสี่นิ้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลย กระถางละเก้าสิบ บาทนะคะ อึ่งสยามค่ะ สวยมากนะคะ มีสองกระถางที่แบบ กัดสีสวยมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ฟอร์มนี้นะคะ สวยมาแบบนี้เลยนะคะ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมี กุมภกันนะคะ กุมภกันบอนเก่านะคะ ใครชอบเลี้ยงบอนเก่าใบแดงๆนะคะ กุมภกันค่ะ แตกหน่อแตกกอดีมากนะคะ เลี้ยงนอกตู้สวยมากๆเลย กระถางละห้าสิบบาทนะคะ กุมภกัน เนี่ยค่ะ กระบี่นายร้อยของเรา ด่างสวยมากนะคะ กระถางละห้าสิบบาท กระบี่นายร้อยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทรัพย์เจริญนะคะ ทรัพย์เจริญวันนี้กระถางสี่นิ้ว เราแบ่งให้กระถางละแปดสิบบาทนะคะ ทรัพย์เจริญค่ะ กระถางสี่นิ้วนะคะ วันนี้เอามาแบ่งให้ในราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะ สำหรับทรัพย์เจริญนะคะ มีจำนวนนะคะ สนใจโทรมาได้เลย หรือว่าแอดไลน์นะคะ แคปรูปหน้าจอนะคะ ต้นที่ลูกค้าสนใจแล้วก็ทักแชทเรามาได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นศิลามรกตนะคะ ศิลามรกตเป็นไม้ที่ยังมีจำนวนน้อยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ พื้นเขียวด่างขาวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับศิลามรกต เป็นบอนทรงพุ่มๆ ทรงใบดี ก้านแข็งใบแข็งแรงนะคะ ศิลามรกตค่ะ กระถางสี่นิ้ววันนี้เรามาแบ่งให้ราคากระถางละแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ เราจะคัดด่างสวยๆให้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากแอดไลน์มาเลือก ต้นเองได้เลยนะคะ ทักแอดไลน์เรามาได้เลย แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังจะมี พระนครนะคะเนี่ยค่ะ พระนครกระถางสี่นิ้วห้าสิบบาทนะคะ พระนครค่ะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ พระนครสวยๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกุมภกันนะคะ กุมภกันกระถางสี่นิ้วนี่เรามีจำนวนนะคะ กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เวลาปลูกบอนแต่ละรอบก็ จะมีทั้งที่งอกมา เร็วแล้วก็ตัวที่ยังไม่ได้งอกหรือว่ายังไม่ได้ไซส์ที่ พอขายนะคะ ที่จะขายได้เนาะ ก็ บอนแต่ละไซส์ก็ คือปลูกพร้อมกันก็จริงแต่อาจจะโตไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะเลือกฟอร์มที่ โตกว่าสวยกว่าขายก่อนนะคะ ส่วนรุ่นหลังๆก็ บางทีก็โตบ้าง บางทีก็ไม่โต ถ้าไม่โตเราก็ ไม่ขายนะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่โตเลยก็ต้องคัดออกนะ บอนสีบางต้นนะคะ ถ้าบางทีเขาเผือก ด่างเยอะมันก็ เลี้ยงไม่โตนะคะ อันนี้เราก็จะไม่ไม่เอาออกมาแบ่งลูกลูกค้าเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงแล้วไม่โตนะคะ ส่วนบอนสีด่างบางชนิด ถึงแม้ว่าจะด่างเยอะแต่เขาโตนะคะ อันตัวนี้ก็เราก็จะแบ่งให้ลูกค้าได้ เพราะว่า แข็งแรงไม่มีความเสี่ยงนะคะ อย่างแบบนี้ค่ะ ปลูกพร้อมกันแต่เขาโตเขาโตขึ้นมาสวยเลยแสดงว่าเขาแข็งแรงแล้วก็ เอ่อรากเขาเนี่ยสามารถหาอาหารได้ดีแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ อันนี้คือเวลาเอาไปเลี้ยงต่อหรือเปลี่ยนกระถางก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือจะสามารถเลี้ยงต่อได้เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวบุ้งต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน คือ เราจะ ทำคลิปให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ จะมีทั้งบอนสีไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ ก็แล้วแต่ว่า วันนี้เราจะสะดวกทำคลิปบอนสีไซส์ประมาณไหนหรือว่าราคาไหนเนาะ ส่วนราคานะคะ ช่วงนี้ราคาบอนสีเบาๆนะคะ ก็ บอนสีตัวดีๆบางตัวเนี่ยก็แบ่งปันในราคาที่เบามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าที่ชื่นชอบบอนสีอยู่แล้วนะคะ ตัวไหนที่ลูกค้ายังไม่มีนะคะ แนะนำเลยว่าต้องให้รีบจับนะคะ เพราะว่าบอนสีตอนนี้คือราคาดีมากๆเลย ก็คือราคาเบาสุดๆนะคะ ตัวไหนที่เราเหมือนกับจะซื้อไม่ได้ ช่วงนี้ก็ สามารถซื้อสามารถจับต้องได้แล้วนะคะ เพราะว่าราคาคือสบายกระเป๋านะคะ ชื่นชอบบอนสีต้นไหนก็แอดไลน์นะคะ ทักมาหาบุ้งได้หรือว่าจะโทรเป็นเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ